I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สาวเรื่องของแกคีขี้คุงนะฮะ
แล้วอายาจ้าจ้าไม่ใช่
เกม Minecraft นะฮะ
วันนี้
ที่คุงที่คุงของของชอบมั่วๆนะฮะมั่วๆแต่เสือกออกมาหล่อนะฮะเออเพราะว่าเพราะว่าเอาหน้าต่างมาเยอะไง
อืม อืม วันนี้อยู่กับ
แล้วก็งอนแล้วแหละ
มาครับพิกเซลมอน part ที่สิบสี
ก็สิบสิบกว่าปีกว่าเราจะได้อ่าน
่
part ที่สามนะฮะ
ใช่ แม่งนานเหลือเกินพูดเล่นบ้าน่ะ
โคจริงๆนั่นแหละครับ
ไม่มีใครเก็บ seed ไปด้วยเนาะ
ไปหาไปหาหมู จะขี่หมู เฮ้ยมันมีมันมันนี่มันเกิดเหรอ
มอนอะไร ไม่มีครับ
แล้วเราจะหาเอลมุมยังไงอะ
นั่นสิ
มันจะหาเอลมุมจากไหนเดีย จะทำเบ็ด
นั่นสิ ทำเบ็ดเหรอ
ใช่อยากได้เบ็ด
มันมี อืม อ่าเวล ตีเวลอัพอีกแล้วอะ เฮ้ย ลืมไปว่ามีกระดูก พี่เอากระดูก
กูเจอบอส
เหรอ
แต่กูตาย
อืม พี่เอากระดูกมาให้หน่อย
<laughs>
ผมจะไปทำให้เมลอนมันโต
ทำให้ เอาทำทำทำให้ข้าวโตไม่ดีกว่าเหรอมันจะได้กินได้ก่อน
เออ ผมรู้แล้วทำไมเมลอนบางอันมันไม่ขึ้น เอาสองนี้ออกไป
เพราะว่ามันแอล แอล ฮะ
กระดูกอยู่ไหน
ได้มาส่งของแพ็คหน่อย
อะไรสองสามแพ็ค
ผง
โรยเลยฮะ เก็บอาหารมาฝากผมด้วยนะ ผมหิวโคตรๆ
ค่ะ
ไว้ทำให้เมลอนโตหน่อย
ค่าจ้างอะ สิบไดมอนด์นะครับ
มึง ปล้นเลยไหมอย่างเงี้ย
KLPPKS เก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วอันเนี้ยสองอันเนี้ยมันจะลงตรงไหนอะอันเนี้ยกับอันเนี้ย
แล้วแต่
มันติดติดท้อนน่ะ
เออโหลืม ขอโทษครับ
ไม่ให้อภัยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขวด ปนก่อนแหละเดี๋ยวกูโดนโด
เอามาเผื่อด้วยสิ แบ่งกันครึ่งนึง อ้าว โดนทาไฟครับ ไม่เป็นไร
หักทาไฟเสร็จกูแล้วฮะเดี๋ยวเวลาได้แล้วครับ
เฮ้ยนั่นไงไอ้นั่นขึ้นแล้ว ไอ้นั่นขึ้นแล้ว
เอากินข้าวของกินเฮ้ยเฮ้ย
เมลอน เมลอน เมลอนขึ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาปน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 เร็วเร็วเร็ว อ่า
ทำไมคุณไม่แบ่งผมบ้างอะ
ลาลาอะไรครับเกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โห
เดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งกันเนาะ หรือเปล่าวะ
ใช่ครับไม่ใช่เอ้ยใช่ครับผมเราเราเข้ามาแบ่งกันทีหลังฮะ
อ่า โอเค พูดพูดไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
อืม คุณไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
พูดไม่ค่อย ทุย
โต้โต้
ไม่ได้เลย โอ้ my god ได้นี่หว่า ได้เจ็ดอัน
ขอเอ้ยเอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อย
เอาไป <laughs> เอาไปเอาไป
ไม่ได้ผิดเหรอเออ
ทำมาฝากด้วยนะ เอาใครทักสกายมา
ครับ เรามีกินแล้วนะ กาเรามีไม่มีช่างแม่งฮะ กาเรา
ฮะ
กำลังฝัดกันอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ฝากครับ คุณอาคิโมโตะ
ฝัดเก็บล็อก
เคนคุงนี่ฮะ เขาเป็นนัก cast เกมเกี่ยวกับ
เค็น เค็นหวย
อืม เขา cast เกี่ยวกับโปเกมอนเยอะเลย เขาก็คลิปมาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเปิดเซิร์ฟ ยังไงเปิดเซิร์ฟ พิกเซลมอนได้แล้ว อย่าลืมชวนไปนะครับ
ครับ
หาเซิร์ฟเล่นอยู่
เราเราไม่ได้เล่นอยู่สิ
เราเล่นพิกเซลมอนอยู่
อุ้ยรีบรีบรีบกำลังกำลังตอบใช้อยู่
ทำไรอ่ะ
บนของเรียบร้อย
ฝนหยุดตกแล้ว
ใช่เพราะเพราะเพราะว่าผมอยู่ไง
อืม แล้วแต่
แต่เนี่ยเวลาเรา
เฮ้ยพี่ ผมว่าทำเตียงนอนก่อนเถอะ
ใช่บนหลังคาบ้านมีเพียบเลย
ไม่เอาสิ เอาอันที่พี่อ่ะไปหามาได้ ขุดตอนนั้นอ่ะ
มันไม่พอ
มีกี่อัน
หนึ่งอันหมดแล้วแหละ
ส่งมา หมดแล้วเหรอ
มีเป็นหกอันเลย <laughs> พอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวครับให้
โอ้ เอามา เออครับให้เลย
เอามาเลยก็ไม่ถึงดิ อยากได้อยากได้คนแก่
อย่าเพิ่งขุดเลาะบ้านนะ ไปขุดเลาะที่อื่น
เอ้ยไม่อยากอยากอยากได้ไอ้นี่อ่ะวางเตียงกันนะ
บ้าน เออ วางเลย เดี๋ยวตอนคืนจะได้รีบนอน เพราะว่าเดี๋ยวจะ จะได้เกิดที่บ้านนะครับ
<laughs>
เอ้ย มึงวางอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อ่ะแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเอาไปเอาไปเอาไป เอ้ยเกิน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 
นะเอาไป
ทำอะไรผมผมของกินเยอะฮะ
เดี๋ยวผมจะหาโซนดีๆดัน
โอ้มีแตงโมเกือบแพงฮะพูดได้แค่นี้
เฮ้ยจริงอะ เอามาแบ่งมั้งดิ
ไม่ อ่ะเอาไปมามา
คน คนละครึ่งสิ อะไรวะ
ฮ่า ไปละ
เฮ้ย เอามาแบ่งหน่อย
หมดแล้ว
อะไรวะ จำไว้ จำไว้
ลืม ฮาริเต็มอ่ะโทษ
เอาเหรอ ผมอ่านคนเดียวก็ได้
ไม่ใช่ฮาริเต็มมันไม่ได้จำไว้ มุกอะมุกอะ
มุกอ่ะ
ใช่นี่มุกหรือปลาหอยละเจ้าฮือ
ไม่เก็ต
เอาชิปเป่งแล้วสู้สู้กับสู้กับเมจิคาใต้น้ำ
โกดัก โกดัก
สู้กับเมจิคาใต้น้ำอ่ะ
โกดักเวลสามหก
เราจะตายเราจะตายเองหรือเปล่า
ขอบวกสามหกหน่อยเหอะ ไหนดูดิจะโหดแค่ไหน
โหดเจรดี
ไอ้เหี้ยโหดสัตว์เลย ทีเดียวตาย
อ่าจบเอา เราตายเหรอนี่เมจิคาไม่โหด
How to survival in Pixelmon
How to basic
อืม มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะ เพราะว่าการต่อไข่ครั้งหนึ่งนี่ก็
อย่างแมว
สุดยอดแล้วอะ
ไข่
ต่อกระขา
ไข่
ทำไมอ่ะ มันมีอะไร ติด ติดใจอะไรกับคำนี้เหรอ
ไข่ไข่ไข่
หรือไม่มี
อยากอยากได้บอลอะทำไงอะ
ฮะ
อยากได้บอลอะ
ไปหาเหล็ก
เฮ้ยใครใครใครจะนอนกับกาการล็อกวะ
หาเหล็ก อ้าว ทำไมทำเงี้ยครับ
นี่เราต้องนอนที่ วี ไอ พี
นอนไหนก็นอนไปเถอะ
ที่เด็กๆที่เด็กๆไงไม่อยู่หรอก
ไอ้กล้าพูดเด็กๆ อ้าว พี่ศักดาครับ
ตึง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 
ทำไมคุณชอบเงียบอะครับ
ตึงสกายสกายหลุด
เอาเหรอ
ตึง โอเคมาแล้วผมเมื่อกี้สกายหลุดไปแล้วไม่รู้
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ฮะ
ตอแหลมากเลย
<laughs> สัตว์ นี่โหรอเลย
เป็นสิ่งมีชีวิต ขุดสิ ขุดไปสิ เมลอนเนี่ย
เออว่ะอ้าวย่ำฟาร์มโอ้โหแย่มากเลยกาล็อก โอ้โหกาล็อกโอ้โหแย่มากอ่ะดูดิโอ้กาล็อกไม่ไหวเลยกาล็อก
ขอโทษครับ จ้ะ
เออ
ตามสบายจ้ะ
นี่บ้านเราลุก
ไม่ค่อยเจอพวกเวลน้อยเลยอ่ะ
นี่มีบันไดให้นอนด้วยอ่า
เฮ้ยเงินเดือนคุณออกยังอ่ะ
ยังครับ
พาร์ทเนอร์อ่ะ ยังเหรอ
ไม่รู้ไม่ดู
ผมแม่งจะออกยังวะ ปกติมันออกสิ้นเดือนเนี่ย
สามสิบอ่ะ
เนี่ยวันวันนี้วันที่สามสิบ
ใช่
อืม ออกยัง
กาล็อก
ออกยัง
แกล้งกันแกล้งกันล็อกไม่รู้ยังไม่ดูเมลเลย กำลังต้องรอตรงนี้
อ้าว ของผมมัน เออ อีโวแล้วครับ
เอดิโอเลยจริงกาโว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 ใช่ไหม
เพลงกาโวนะมันมากดื้อดื้อ
กาโววะ
แล้วแถบนี้คืออะไรวะเนี่ย
ต้องให้คุณคิมนะฮะ เป็นคนที่บ้ากาโวที่สุดนะฮะ
ใครวะ
เค เค แซด Channel อ่ะ
อ๋อคุณคิมเหรอ
ใช่คิมคิดทูอัพ
ทำไมคุณรู้จักด้วยครับ
เอ้า กูเล่นกูเล่นแอร์กับมันเกือบทุกวัน
โอ้โห
จะไม่รู้จักได้อย่างไร
ไม่น่าเชื่อว่าคนในวงการจะรู้จักกันเยอะขนาดนี้นะครับ
เออ
เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะให้คนไทยรู้จักกัน
อ๋อ เป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะนี่ครับผมนี่เตียงเตียงนอนสุดเทพของผมนะฮะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับว่าอยากอยากนอนนะอยากนอนอยากนอน
ไหน
เตียงผมมันต้องมีมันต้องมีอะไรดีๆอย่างนี้ครับ
แล้วคุณวางเตียงผมไว้ไหนอะ เตียงคุณอยู่ไหนเนี่ย
ฮ่า
แล้วปิดทำไมวะแล้วดันกูว่า
เฮ้ย อะไร
เดี๋ยวฆ่าทิ้งนะ
อะไรวะเอาติดอะไรนะวางไม่ได้ อ๋อติดไปข้างๆใช่ไหม เตียงก็อยู่ข้างล่างไม่ดูอ่ะลองดูดี
ผมลงมาดูแล้ว
ๆลองดูดีๆดิ มันอยู่มันอยู่อีซี่โลกนึงอ่ะ
ปะทะกับไซดักหน่อย อ้าวตะกี้ผมว่า
อ่าเสร็จแล้ว
ตะกี้ผมว่าผมเรียนท่าดันก้อนเลดไปแล้วนะฮะแต่ว่าท่ามันกลับหายไป
จากก็เลดที่โซเช็คเกมเมอร์ป่ะ
ไม่รู้ฮะ
แล้วก็เลดไง
ไม่รู้จัก
อ้าว
ผมว่าผมเรียนรู้ท่าใหม่ไปแล้วนะ
อ้าว
เออเนี่ยมันขึ้น
นี่เตียงเตียง
มันขึ้นแล้วนี่หว่า
เตียงน้ำผมเทพ วางครับ สวยงาม
แปลกมากครับดราก้อนเลนหายไป
ไม่มีไฟว่ะปล้นปล้นไฟจากเหมืองกันมึง
ช่างมันไปแล้วกันนะ
หนักอะไร มันก็ช่างมันอ่ะ
อืม
อืม แล้วก็
ผมขออนุญาตเสกท่าได้ไหมฮะได้ครับ
ไม่ให้อ่ะไม่ให้อ่ะ
ก็ท่ามันขึ้นอยู่เนี่ยว่าเรียนไปแล้วแต่มันดันหายไปไงครับ
โอ้เนี่ยผมมันขึ้นน่ะว่าเราได้โอกาสเป็น จี เอ็ม หนึ่งแต่มันไม่ให้ว่ะ
ไม่ไม่น่าจะมีอย่างนั้นแล้วแหละ
เสร็จแล้ว ถ้าใครมานอนนะผมนอนคนเดียว วันนี้วันนี้พาเวทเตียงไหมไม่
ไม่มี
กะล็อกยังไม่ย้ายเตียงฮะกะล็อกยังไม่ย้ายเตียง
ผมไม่ย้ายอะผมก็นอนนั่นแหละ
กะล็อกคือที่การนอนที่เราตามตั้งไว้ฮะเราจะไปตั้งที่แปลกนะฮะ เราจะไปตั้งตั้งใต้บันไดครับให้กาล็อกนอนใต้บันไดครับไม่มีไม่มีที่ขุดว่ะ
เอา นี่ไงท่าดากอนเลดมาแล้ว
เฮ้ยโอ้แม่งเหล็กเลย
ไหนดูดิว่าได้ยัง
แล้วก็เลดโซ
ได้แล้ว เฮ้ย นี่ผมได้ redstone มาอันหนึ่ง
ผมผมต้องการหิน
รู้ไหมว่าว่าการตีโปเกมอนตัวหนึ่งเนี่ยไหมฮะ
ตีลี
มีโอกาสที่คุณจะได้
ตีลี
ไม่ใช่ ได้ไอเทม
ตีลีตีลีนี่คือ หลังหลังตีห้าป่ะ
ตีสี่ เฮ้ย นั่นมันหกโมง
หลังตีห้า
ตีสี่ ตีห้า
เราต้องให้ต้องให้กันเราต้องนอนตรงนี้
เฮ้ย ไม่เข้าใจอะ หลังตีห้าคืออะไรวะ
ก็ตีสี่ไง
มันก่อนไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วโห แม่งแย่ว่ะ
โอ้ใช้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวละ ที่นอนการล็อกเสร็จแล้วนะฮะ เราแถมเราแถมมันให้การล็อกหนึ่งอันฮะเอาไว้นอนอ่าป้ายหมดนะเราไม่ทำให้
เนี่ย
การเราต้องต้องนอนในที่มุมอับนะฮะ
เริ่มหลอนแล้ว อ้าว ไหนอะ
เนี่ย เราต้องนอนในที่มุมอับนะ
โอ้ สวยงามว่ะ สุดยอดทำได้ไงเนี่ย
หน้าอย่างเงี้ยโถไปไงนี่มาดูตัวเรื่องผมครับมาดูเรื่องผมครับ
สุดยอดสุดยอด แป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่าเอาละครับ ไม่ไม่ใช่วิธีการออกมาเลยก็คือคือกระจกออกนะฮะ
เห็นแม่คุยอะไร
อุ้ย
เอาเหรอ
ลาลาลา
ละมือว่าเหรอ
เอ้ยมันเก็บมันเก็บผลผลิตยังไงวะ
อืม
อ่ะมันโตแล้วเนี่ย
อะไรโตครับ
เก็บผลผลิตไงไอ้ต้นต้นข้างหน้า
อ๋อ ยังไม่โตเต็มที่อะฮะ
เนี่ยเราเอ้ย ใครทุบกระจกอะ
มีคนเดียวอะ
เอ้าอะไร ออกจากประตูแล้วมาดูตรงนี้มาดูว่ามันเป็นอะไรบ้างมันเป็นยังไง
ตอเลส ตอเลส
อะไรวะยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยใส่ร้ายชัด
อือหือวิ่งไม่ทัน
การเราหรือเปล่าโธ่
ผมไม่ได้ทุบไปดูคลิปเลย
เอาไปดูคลิปเลย
ไปดูเลย
ดูแล้วก็ไม่ถึงดิ
ดูตรงๆ
อีอีซ่า มีสามบล็อกฮะ จุบจุบจุบหน้าแล้วบล็อกเอ เอ่อที่ไอที่นี่นะฮะจะเป็นแหล่งรวมบล็อกที่หรูที่สุด
จริงเหรอวะ
อ่าขนแกะขนแกะสีน้ำเงินแล้วก็เอามาแปะฮะ
โอ้โห
อ่า
หรูเลย
เอาอะไรมาอีกดีวะ เอ่อ พีไอพวกพีซีถูกได้ไหม
ทุบได้ครับ
ถูกแล้ว แล้วมันพังไหม
ไม่พังครับมันก็ออกมาเป็น บี ซี
เราเราต้องใช้ที่ที่ขุดอะไรที่ขุดไม้ได้ปะ
ขุดได้หมดครับ
เนี่ยนะ
ขุดอันแรกก่อนดิ
โอเคได้แล้วเว้ยเอ้าแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้า
พี่ได้อะไรออกมา
นี่ พี ซี
ไหนโยนมาดิ
ไม่โยนนะ
ลองโยนมาก่อน
ไม่
ไอ้ศาสตร์นี่ เดี๋ยวแบนเลย
นี่นะแล้วก็วางเครื่อง พี ซี เป็นหนึ่งที่ครับอ่า
เฮ้ย ทำไมมันบั๊กวะ ข้างในไม่แตกอะ
อ่างั้นเราต้องมีเครื่องฮิวอะ
เฮ้ย อย่าคือถูกเครื่องฮิวไม่ได้
ทำไม
ทันไหม ทุบแล้วมันจะกลายเป็นสังกะสี เป็นอลูมิเนียม
เอาเหรอ
อืม แต่ได้ชิ้นส่วนไม่ครบ
อ้าว
อืม
งั้นเราเอาพีซีเครื่อง
ผมว่าจบ part นี้ด้วยครับ
ครับอ่าบักอีกแล้วฮะ
bug ว่ะ
เอา
ไม่ bug
เอาอันนี้คืออะไรฮะ ขาวๆแต่มันมีชื่อแต่แต่มันมีชื่อว่าเอ้าพีซีหาย
แผ่นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่พีซีนี่ อยู่กับผม
เอ้าทุบไปทำไมอะวางดิ
มันไม่เท่
เอ้ยเอามาเอามาเอามาอย่าขุดมันคือที่ตองของผม
ไม่
เข้า
เฮ้ย ทำไมมาเยอะจังวะ
<laughs>
มาผมวางเองมา
ก็ล็อกเกย์ว่ะ
วางแม่งก็ผิดด้านอีก
เออ
ฮึบ นี่
เอ้ยแล้วเครื่องเทศอะเครื่องเทศอะ
ฮึบ เครื่องเทศไม่ต้องครับ
แล้วแล้วแล้วมันทุบได้ไหม
ทุบได้ครับ
แล้วแล้วมันจะกลายออกมาเป็นไอ้นี่ไหม
ออกมาเป็นเครื่องเทศเลยเนี่ยฮะ ผมว่าสองอันก็พอแล้วแม่งรก
ก็มัน ไม่รู้งอก
จริง
ไม่เข้าใจดิเอาเฮ้ยมัน
แล้วคุณขุดออกมาทำไมอ่ะ
มันมันมันกลายเป็นเครื่องเลยว่ะมันมันมันไม่บักว่ะ
เออ มันก็กลายเป็นเครื่อง แล้วมันก็หายไปเลยใช่ไหม
ไม่หาย
ไม่ หมายถึงมันหายอยู่ข้างล่าง ข้างล่างหายไป พี่อย่าสิครับ ไม่งั้น อี พี ไหนพอผมเอาแขกรับเชิญคนอื่นมา ผมก็ทุบทิ้งนะ
มันมันเท่ครับอันนี้มันเท่
ค่อยหาอะไรล่ะครับ
ไม่ต้องทุบหรอไม่ต้องทุบหรอครับ รู้รู้แล้วเอาบล็อกอะไรที่มันมีค่าสุดนะฮะ
เหล็กครับ
ไม่ใช่เหล็กฮะ
เพชร
ไม่อะ
เอเลี่ยนอะไรอย่างนั้นอะ
วางไงวะ อ๋อ ดูแล้วกันฮะ จุ๊บ
เอ้ย
พอไหมพอไหม โหได้บล็อกเดียวเองนี่ได้แล้วเว้ย
บอกทอง
ใช่ เราต้องแก้วตรงกลางครับแก้วตรงกลางออกครับ อ่าเอ้าเราลงไปครับลงไปครับ ลงไปสิครับ ลงสิครับ นอนดีกว่ามานอนเถอะ
คุณเป็นคนที่โคตรไร้สาระเลย
อืม ไฮโซมาก
ไฮโซหาอะไรล่ะ นอนนอนนอน แล้วคุณจะฝังบ้านผมเหรอ เฮ้ยเจ๋งมากเลยคุณทำอย่างเงี้ยเหมือนยังกับประตูลับ
มันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊กเห็นป่ะ มันเป็นที่ลับ
เหมือนประตูลับเลย
ใช่ เข้าได้ป่าวะเข้าได้ปะ
เข้าได้ดิ
เห็นป่ะล่ะโถเขาต้องบอกมัน
นี่นี่แล้วเราก็วาง พี ซี ไว้ตรงนี้ อ่า
อ่าจะเข้าไงล่ะทีนี้
<laughs> นอนนอนไปนอนไปนอน
อ่ะ นอนเช้าเลยแล้วแล้วใครจะเด้า อืม
เช้าแล้ว
หล่อเลยอ่ะ
อาบน้ำอาบน้ำไปอาบน้ำ
วิ วิธีการวิธีการก็ก็คือโดดหนึ่งครั้งแล้วก็ออก
ไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน
แต่ว่านี่มันขนาดนั้น เฮ้ย
เฮ้ยนี่ลงบ่อนี้ก็ได้
ไปตกปลาไปตกปลา
ตกปลาก็ไปตรงนี้ดิเนี่ยเนี่ย
มันไม่มีใยแมงมุมไง
มันมีโอกาสได้อยู่
จาก จากเกมโหมดหนึ่ง
จากการตกปลา
จากเกมโหมดหนึ่ง
ผมว่าเราควรจะคราฟรองเท้าวิ่งเร็วก่อนเนาะ
ขายเป็นไงอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวผมว่า part นี้จบแค่ตอนนี้ก่อนเนาะ
เคสอะไรก็ขอจะแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวผมขอสู้กับไอ้นี่ให้จัดก่อนเออ
ค่ะ
เออ ชนะจบ
ขอบคุณครับ
โอเค สำหรับ part ที่เท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
สี่สิบสี่ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะครับ
ค่ะ